แก้วเพื่อนรัก ความหวังที่พวกเราจะได้เห็นสวนหลวงร9สำเร็จเป็นรูปร่างใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะ เห็นแก้วบอกว่ามีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้สมทบทุนสร้างสวนหลวงร9ตอนนี้ยังมีเวลานะจ๊ะ ซื้อบัตรรวมใจน้อมเกล้าที่ธนาคารกรุงเทพเพียง 80 บาท เรายังไปเที่ยวสวนสยามฟรีได้ถึง 30 มิถุนายนนี้ด้วยจ้ะ
บัตรรวมใจน้อมเกล้าใช้ได้จนถึง 30 มิถุนายนนี้
ศูนย์การทหารราบ ชาวค่ายธนรัฐ และมูลนิธิวิ่งเพื่อสุขภาพกองทัพภาคที่ 1 ขอเชิญร่วมการแข่งขัน วิ่งสวนหลวงร9ระยะทาง 10.5 กิโลเมตร เริ่มต้นจากสวนหลวงร9ไปตามถนนสุขุมวิท103 ถนนศรีนครินทร์เข้าสู่เส้นชัยที่สวนหลวงร9ชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศ จากผู้บัญชาการทหารบก บัตรราคา 30 บาท ติดต่อได้ที่ศูนย์การทหารราบ และกองทัพภาคที่ 1 รายได้นำทุนเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จพระราชกุศล ในวโรกาสทรงมีพระชนมายุครบ 5 รอบ อย่าลืม 26 เมษายนนี้พบกันที่สวนหลวงร9นะคะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียงตามแนวลำน้ำโขง ถ้าสัญญาณที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ รับจากจังหวัดเลยได้ช่อง 8 ถูกรบกวนแล้ว ก็ขอให้หันเสาอากาศมารับทางจังหวัดขอนแก่น ที่ออกอากาศได้ช่อง 5 แทน ได้ผลประการใด กรุณาแจ้งให้สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 หลังตลาดหมอชิดทราบด้วยจะขอบพระคุณยิ่ง คุณสมบัติของเขา พูดเก่ง ขี้สงสัย หน้าตาย นักสืบนอกทำเนียบนำแสดงโดยไมเคิลนูกลินิสจอยและเจมส์ครอมเวลล์ มินิเธียเตอร์ อาทิตย์ที่ 19 เมษายนนี้ เวลา 22:15 น.พลาดไม่ได้
ในอาณาจักรทิพย์แดนเถื่อน มีตำนานเล่าขานถึงวีรบุรุษของพวกเขา โคแนนยอดคนเถื่อน มหกรรมหนังพันล้านของช่อง 7 สี อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์คนเหล็กเป็นโคแนน ร่วมด้วยแซนดราเบิร์กแมน เจมส์เออร์โจนส์ แม็กซ์ฟอนซิโด ผลงานมหึมาของดิโน เดลอเรนติส จอห์นวิลลิอุสกำกับการแสดง โคแนนยอดคนเถื่อน มหกรรมหนังพันล้านทางช่อง 7 สี ศุกร์ที่ 24 เมษายนนี้ 4 ทุ่ม รอบเดียวเท่านั้น
ต่อจากนี้ไปท่านจะได้ชมรายการข่าว 5 ทุ่ม จบแล้วชมรายการเพลงฮิตก่อนนิทราเป็นรายการต่อไปค่ะ
การประชุมคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรวันนี้พลเอกชวลิตยงใจยุทธร่วมสนทนาด้วย
ว่าเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ โดยการยกเลิกกฎหมายแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับการเสริมสร้างระบอบประชาธิปไตย
นี่ก็เลยติดต่อ ทางคุณสุรินทร์
หลังการประชุมโฆษกประจำคณะกรรมาธิการแถลงว่าผู้บัญชาการทหารบกยืนยันยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
นะต้องขอ ไม่เป็นไรหรอกครับ เบาเลย
คำว่าปฏิวัติของพลเอกชวลิตนั้นหมายถึงการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้ถูกต้องและไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งต่อการรัฐประหาร
ฟังสังเกตดูผมก็พูดเสียงอย่างนี้ตลอดเวลานะ เรื่องทุกอย่าง
ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อแบ่งแยกอำนาจนั้นผู้บัญชาการทหารบกไม่เห็นด้วย
ให้พูดเสียง
นอกจากนั้นยังแสดงความเห็นว่า
ความประสงค์
ทหารควรเป็นส่วนหนึ่งในกลไกของรัฐบาล
พูดว่า
มากกว่าการแยกตัวออกไปอย่างโดดเด่น
คนเราเนี่ยทำผิดกันได้
ส่วนการบริหารที่มีประสิทธิภาพกว่านี้นั้นน่าจะมีการแก้ไขกฎหมายบางฉบับ
เจตนารมณ์ของคนเราเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ในเรื่องเจตนารมณ์ของเราในการเรื่องปรับนะครับในเรื่องปรับ
สำหรับการปรับปรุงโครงสร้างกอรมนนั้นพลเอกชวลิตก็เห็นด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำซ้อนกับอำนาจและโครงสร้างของรัฐ
ของความเป็นความมั่นคงเนี่ยผมพูดมามากเรื่องอะไรก็ได้ต่าง
บ่ายวันนี้พลอากาศเอกพเนียงการตรัตน์พลเอกประจวบสุนทรางกูลและพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์ได้ไปชี้แจงและตอบข้อซักถามถึงกรณีที่ทหารพรานไปชุมนุมกันที่บ้านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในที่ประชุมของพรรคกิจสังคม ซึ่งหลังจากการประชุมนายประสบบุษราคำโฆษกพรรคแถลงว่าพลเอกประจวบสุนทรางกูลในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรับปากว่าจะทำการสอบสวน โดยพิจารณาว่ามีข้อกฎหมายใดที่จะนำผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่าทหารพรานที่มาเป็นลักษณะลาพักร้อนผู้บังคับบัญชาไม่มีส่วนรู้เห็นและทหารพรานเหล่านี้ขณะนี้ยังไม่กลับยังอยู่ระหว่างลา แต่ถ้ากลับค่ายปักธงชัยแล้วจะให้ผู้บังคับบัญชาสอบสวน ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่ให้มีการปราบปรามบ่อนการพนันให้ราบคาบดังนั้นตอนเย็นวันนี้พลตำรวจตรีบุญชูวังกานนท์ได้สั่งการให้พลตำรวจโทสันฐานคงกำเนิดสารวัตรแผนก 5 กองกำกับการ 2 กองปราบปรามให้นำกำลังตำรวจจำนวน 20 นายเข้าจับกุมบ่อนการพนันที่บ้านเลขที่ 23 หมู่ 5 ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีนายประดิษฐ์ถาวรสวัสดิ์เป็นเจ้าของบ้านและนายเฉลียวบุญชูเป็นเจ้ามือ และของกลางที่จับได้ก็มีอุปกรณ์การเล่นไฮโลครบชุดพร้อมเงินจำนวน 2,705 บาท นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบอาวุธปืนลูกซองยาวชนิด 5 นัดพร้อมกระสุนจำนวน 1 กระบอกและปืนรีวอลเวอร์ขนาด.38 1 กระบอกพร้อมกระสุน 11 นัด ในการจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหามาดำเนินคดีที่กองปราบปรามจำนวน 61 คนเป็นชาย 43 คนและหญิง 18 คน ซึ่งในจำนวนผู้ต้องหาทั้งหมดนี้มีสมาชิกสภาจังหวัดรวมอยู่ด้วย 2 คน